เสริมภูมิคุ้มกันง่ายๆเพียงแค่กิน7อาหารใกล้ตัวไม่ติดเชื้อง่ายอาการป่วยไม่รุนแรง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหลายคนมักคิดว่าเมื่อร่างกายรู้สึกอ่อนแอเจ็บป่วยง่ายนั่นก็มีสาเหตุมาจากภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำหรือบางท่านอาจจะมีเม็ดเลือดขาวต่ำก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอได้เช่นกันดังนั้นเพื่อป้องกันสุขภาพไม่ให้ป่วยง่ายๆหรือถ้าหากป่วยก็จะช่วยป้องกันอาการไม่ให้รุนแรงวันนี้สุดติ่งขอแนะนำ7อาหารใกล้ตัวเป็นอาหารที่กินเพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวพร้อมกับช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกายด้วยกินแล้วจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงลดการติดเชื้อโรคต่างๆได้ง่ายมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอาหารอะไรบ้าง 1. ไข่ขาว ไข่ขาวเป็นแหล่งรวมของโปรตีนคุณภาพดีซึ่งไข่ขาวถือว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากที่สุดทั้งมีโปรตีนไม่มีไขมันและที่สำคัญยังเป็นอาหารที่ดีสำหรับผู้ป่วยด้วยโดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มภาวะเกล็ดเลือดต่ำหรือผู้ป่วยที่ทำคีโมเพราะผู้ป่วยเหล่านี้ร่างกายจะมีการสร้างเม็ดเลือดได้น้อยลงส่งผลกระทบต่อไขกระดูกดังนั้นจึงแนะนำว่าให้กินไข่ขาวบ่อยๆจะช่วยให้การผลิตเม็ดเลือดขาวทำงานปกติพร้อมกับช่วยให้กระดูกมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ 2. เนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่หรือเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันซึ่งอาหารเหล่านี้จัดว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงและโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์จะทำหน้าที่ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายและที่สำคัญโปรตีนยังมีหน้าที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของการสร้างภูมิคุ้มกันอีกทั้งอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ยังมีสังกะสีที่ทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายพร้อมกับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวอีกด้วยค่ะ 3. ปลาทะเล แน่นอนว่าปลาทะเลที่อยากแนะนำให้กินก็คือปลาทะเลน้ำลึกอย่างปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาซาดีนและปลาแมคเคอเรลเพราะปลาเหล่านี้จะอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็นในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวส่งผลทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานดีมากขึ้นพร้อมกับช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเรียกได้ว่ากินปลาทะเลเหล่านี้จะส่งผลดีต่อสุขภาพในทุกๆด้านเลยล่ะค่ะ 4. เห็ด อาหารที่อยากแนะนำให้กินบ่อยๆเลยก็คือเห็ดนะคะไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดหอมเห็ดหลินจือหรือเห็ดชนิดต่างๆเพราะเห็ดจัดว่าเป็นอาหารที่มีสารเบต้ากลูแคนซึ่งสารชนิดนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะจะทำหน้าที่ช่วยเพิ่มการสร้างและการเจริญเติบโตของเซลล์เม็ดเลือดขาวพร้อมกับช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นดังนั้นเมื่อกินเห็ดบ่อยๆนั่นก็จะทำให้โปรตีนพืชที่ได้จากเห็ดจะทำหน้าที่ผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวได้อย่างมีประสิทธิภาพและภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะทำหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายออกไปจนหมดนั่นก็จะส่งผลทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยง่ายและลดการติดเชื้อโรคต่างๆอีกด้วยค่ะ 5. ขมิ้นชัน ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่มีสารเคอร์คิวมิน ซึ่งสารชนิดนี้จัดว่าเป็นสารที่ทำหน้าที่ช่วยต้านการอักเสบในร่างกาย พร้อมกับช่วยเพิ่มปริมาณของเซลล์เม็ดเลือดขาว และยังช่วยให้เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเมื่อเซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานดีมากขึ้น นั่นก็ส่งผลทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา มีความแข็งแรงมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ 6. ผลไม้ตระกูลส้ม อย่างที่รู้กันดีว่าผลไม้ตระกูลส้มจะอุดมไปด้วยวิตามินซีสูง ซึ่งวิตามินซีถือว่าเป็นสารอาหารที่สำคัญ ที่ช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว พร้อมกับช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกายด้วย ดังนั้นแนะนำให้กินผลไม้ตระกูลส้ม ไม่ว่าจะเป็นส้มเขียวหวาน หรือส้มสายพันธุ์อื่นๆ หรือจะเลือกกินเป็นผลไม้รสเปรี้ยวอย่างมะนาว เลมอน หรือกีวีก็ได้ แนะนำให้กินเป็นประจำทุกวันจะดีมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว พร้อมกับช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และไม่ควรพลาดสำหรับคนรักสุขภาพ วิตามินซีที่ได้จากผลไม้รสเปรี้ยว ยังมีส่วนช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้ดูสดใสและเปล่งปลั่งอีกด้วยนะคะ 7. โยเกิร์ต โยเกิร์ตไม่ได้มีดีแค่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักและช่วยให้ระบบขับถ่ายดีเท่านั้น แต่โยเกิร์ตยังเป็นอาหารที่มีทั้งจุลินทรีย์ชนิดดี วิตามินดี และยังอุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพดี ดังนั้นสารอาหารเหล่านี้จะมีส่วนช่วยกระตุ้นในการสร้างเม็ดเลือดขาว และแอนติบอดีให้กำจัดเชื้อโรคต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาหารอย่างโยเกิร์ตจึงอยากแนะนำให้กินบ่อยๆ เพื่อที่จะได้ช่วยให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันโรคที่ดีมากขึ้น ช่วยป้องกันการติดเชื้อโรคต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ